สวัสดีครับ คำเที่ยวไบเกอร์วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ กำลังเดินทางขึ้นไปกางเต็นท์ที่ ลานกางเต็นท์โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ครับ ช่วงนี้นี่กำลังสวยเลยทีเดียวครับสำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่ครับ เพราะว่าดอกพญาเสือโคร่งกำลังบานครับ ตั้งใจมาที่นี่โดยเฉพาะครับ มาที่นี่แล้วก็ นอนนอนที่นี่คืนเดียวแล้วก็กลับเลยนะครับ <laughs> ก็เนื่องด้วยเนี่ยครับสถานการณ์โควิดในบ้านเราครับ แล้วก็กลับมาระบาดอีกรอบนึงละ เออ ไม่อยากเที่ยว เยอะเท่าไหร่ครับ จากที่ด่านเก็บเงินขึ้นมานะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผม ให้ดูเส้นทางก็จะเป็นทางคอนกรีตแบบนี้ครับ ประมาณสิบสองกิโลครับ จากด่านเก็บขึ้นมาที่โครงการนะครับ ค่าเข้าก็ห้าสิบบาทครับ ถือว่าถูกมากนะครับ เทียบกับ ที่ผมเคยไปนอนในหลายอุทยาน แต่ละที่ก็ประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยกว่าบาทก็มีครับ แต่ที่นี่แค่ห้าสิบบาท ก็ผมตั้งใจจะมาที่นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้มาช่วงนี้ก็ มีโอกาสพอดีครับ โอกาสเหมาะสมก็เลยมา ก่อนหน้านี้เมื่อ สองสาม วันที่แล้วเห็นพี่ๆในกลุ่มกางเต็นท์นะครับ โพสต์รูปลงสวยมากครับ ก็เห็นหลายคนถามถึงเส้นทางว่าขึ้นยากไหม วันนี้ผมก็จะมาถ่ายเส้นทางให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ ก็ขับมาก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นคอนกรีต ไม่ชันนะครับครับ ขึ้นง่ายมาก อ่าเดี๋ยวผม พูดถึงเส้นทางที่ผมเลือกมาก่อนนะครับ จาก สามแยกเด่นชัยนะครับ เลี้ยวซ้ายจะไปเชียงใหม่ไปลำปาง ส่วนเลี้ยวขวาก็จะมาแพร่น่านพะเยาเชียงรายนะครับ ผมเลือกเส้นทางที่มาทางเชียงรายนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาเนี่ยเท่าๆกันนะครับ กับที่ไปทางลำปางครับ ผมเลยเลือกเส้นทางนี้เพราะว่าผมคิดว่าผมคุ้นเส้นทางนี้มากกว่า ถ้าเลือกเส้นทางที่จะไปเชียงใหม่นะครับ จะไม่ได้เข้าไปตัวเชียงใหม่นะครับ พอถึงลำปางนะครับ ก็จะเลี้ยว เลี้ยวขวาคนละเส้นทางกับที่ไปเชียงใหม่ครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่เคยไป ผมเคยเข้าแต่เชียงใหม่ ผมเลยตัดสินใจเลือกเส้นทางนะครับ ทางเชียงราย พอมาถึง อำเภอแม่ลาวนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา เลี้ยวซ้ายตรงแยกแม่ลาว ขับมาจนถึงอำเภอแม่สวยก็เลี้ยวขวาครับ ที่จะออกมาทะลุอำเภอฝาง ซึ่งตรงเนี้ยเป็น ถนนสองเลนแล้วก็ขึ้นเขา ทำความเร็วได้ ไม่เยอะครับ ไม่ถึงร้อยครับ ผมขับมาตรง เส้นเนี้ยจากแม่สวยมาอำเภอฝางเนี่ย ตลอดระยะเวลา หกสิบ กิโลเนี่ยครับ ก็ขับได้ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ไม่ถึงร้อยครับ ก็มี ตรงนี้แหละครับที่ขับยากหน่อย นอกนั้นก็ขับชิวๆสบายทางสี่เลนสบายๆครับ พอมาถึงอำเภอฝางก็ขับ มาเรื่อยๆครับ ก่อนถึงอำเภอแม่อายครับ ก็จะมีทางเข้าเล็กๆอยู่ เขียนป้ายว่าลานกางเต็นท์ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ ต้องสังเกตดีๆ หรือว่าตั้ง จี พี เอส ไว้ก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเส้นทางครับ ไม่ยากแต่ว่าอาจจะแคบหน่อย เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ เห็นดอกซากุระแล้วครับ เป็นดอกซากุระเมืองไทยครับ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือดอกพญาเสือโคร่งนะครับ ซึ่งก็จะบานช่วงประมาณเดือนมกราครับ นี่ตอนนี้ก็เริ่มแตกใบอ่อนแล้ว ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับ ถ้า ช่วงไหนที่มันหนาวๆเนี่ย ปีไหนที่มันหนาวๆมันก็จะดอกใหญ่ แล้วก็จะไม่มีใบ ก็จะบานเร็วหน่อยเนี่ยครับ ปีนี้มันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับ มันหนาวเป็นช่วงๆ ทำให้ใบเนี่ยทำให้ใบมันแตกใบอ่อนแล้วครับ ซึ่งถ้ามันหนาวจริงๆเนี่ย ดอกมันจะ ออกดอกก่อนแล้วมันดอกมันร่วงถึงมันจะแตกใบนะครับ แต่ตอนนี้ก็ มีใบแซมขึ้นมาจากดอกแล้ว โอ้โห คนเยอะพอสมควร <laughs> ผมนึกว่ายังไม่มีคน โอ้โห ผมจะกางตรงไหนได้นะ คนเยอะเลยนะครับ อือหือ รถจอด คนนี่วันธรรมดานะครับ ถึงแล้วครับสำหรับลานกางเต็นท์ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ครับของอุทยานดอยผ้าห่มปกครับ ดูเต็นท์ก่อนครับนี่วัน วันวันนี้วันอังคารครับ ตรงนี้ก็น่าจะกางได้หมดครับ แต่ว่าเขาไม่เอารถเข้ามาครับตรงนี้ มีถุงทรายกั้นไว้อยู่ แต่ว่ามีรถเข็นให้ใช้บริการนะครับ มีรถเข็นไว้ให้ขนของมา สวัสดีตอนเช้าครับ จะว่าเช้าก็คงไม่ใช่แล้วครับ ตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบห้าแล้ว เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยครับ ก็เหลือแต่เต็นท์ยังไม่เก็บ เขาก็ทยอยกันกลับหมดแล้วครับ ก็เหลือบางส่วน แล้วก็มีมาใหม่ครับ ไม่ได้มานอนที่นี่แต่ว่าขึ้นมาชมดอกซากุระนะครับ เมื่อคืนอากาศหนาวใช้ได้ครับ ผมใส่เสื้อสามตัวยังเอาไม่อยู่เลย ก็จุดไฮไลท์ก็คงเป็นจุดนี้ครับ ที่เยอะหน่อย เดี๋ยวพาเข้าไปชมชมใกล้ๆครับ เดินทางมาจากอุตรดิตถ์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กิโล เพื่อมานอนที่นี่คืนเดียวแล้วก็กลับครับ <laughs> ก็คงยิงยาวกลับเลยครับ เพราะว่าใช้เวลาก็ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงอะครับ กลับไป ว่าจะกลับบ้านต่อ กลับบ้านที่จังหวัดเลยต่อ ค่อยดูก่อนครับ ดูสถานการณ์ก่อน จะเป็นยังไง ตรงนี้ครับที่สวยมาก ต้องมาช่วงนี้ครับ มาภายในเดือนนี้ครับ เดือนมกรา ถ้าหลังจากนี้ไปก็คงดอกก็คงร่วงแล้วครับ แต่ตอนนี้อากาศร้อนมากครับ เหมือนอยู่คนละโลกกับเมื่อคืน เมื่อคืนผมนอนไม่ได้เลยครับ มันหนาวเกินอะ แต่ตอนเช้านี่ก็แดดออกมาก็ร้อนมาก ตรงนี้ก็เป็นป้ายอุทยาน โซนนี้ต้นมันยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ต้นเล็กๆอยู่ ดอกยังไม่เยอะ ข้างหลังนู้นก็มีครับ น่าจะนี่น่าจะเป็นเรือนประทับ แล้วก็มี เอ่อเชือกกั้นไว้ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บเต็นท์ก็เดินทางกลับครับ ถึงบ้านก็คงประมาณห้าโมงครับ